ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกิจกรรมของโรงแรมบ้างครับ นี่แล้วด้านนู้นเป็นกิจกรรม โอ้โห มีโต๊ะโก โต๊ะปิงปอง ดูเบลลี่เล่นใหญ่เลย
ดูดูโอ้
โยกแรงหน่อย โยกแรงหน่อยจะได้บาดเสียว อ๋อ สระน้ำยาวอยู่นะ กว้างด้วย โอ้ย โอ้โห มอไซค์แบบฮาร์เลย์เลยนะพี่เบม ขี่เปล่า มีเหมือนแบบ ว้าว โอ้ย ตกใจเลย คัดกอล์ฟมาทางนี้นะ แล้วขึ้นเนิน แล้วก็ให้มาลงหลุม นี่เราเดินมาถึงชายหาดแล้ว
Bm and porsche
ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกิจกรรมของโรงแรมบ้างครับว่าที่โซโซฟิเทลนี้จะมีอะไรให้เราได้เล่นกันบ้างนะ โซฟิเทลหัวหิน โหนี่เราอยู่ตรงทางเข้าของ ที่จะไปดูกิจกรรมต่างๆ นี่จะมี ห้องฟิตเนสด้วยนะพอเช่เล่นฟิตเนสไหม อ่ามีห้องฟิตเนสอู้นี่สระน้ำอันนี้เด็กเล่นไม่ได้นะครับสระน้ำอันเนี้ย เฉพาะของผู้ใหญ่เล่นนะครับ ผู้ใหญ่ว่าย นี่แล้วด้านนู้นเป็นกิจกรรมโอ้โหมีโต๊ะโกโต๊ะปิงปองไหนเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยนี่ดูพี่เบมน้องบอเช่น้องเบลลี่เข้าไปแล้ว พอมีโต๊ะพูล มีโต๊ะพูลโต๊ะโก ปิงไอโต๊ะปิงปองแล้วก็ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะป๊าจำชื่อไม่ได้ทีที่ กระแทกกระแทกอะที่มันจะมีลมออกมาลูกแบนๆอ่านี่โอ้ยมีหมากรุกให้เล่นด้วยครับ โอ้กิจกรรมเยอะมากครับ อ่านี่โต๊ะโกโต๊ะใหญ่เลยนะนี่ตอนนั้นที่พี่เบมแข่งกับพี่เดีย
อ่ะแล้วไม่มีลูกอ่ะ
โอ้ยวิ่งมาแล้วสนามหญ้า ไปเล่นฟุตบอลแล้วครับ <laughs> ดูเบลลี่วิ่ง โอ้โหโอ้โหดูนักฟุตบอล เข้าไหมเข้าไหมโอ้ยปอเช่กันได้ <laughs> เบมอย่าเตะแรงนะเดี๋ยวโดนน้องเจ็บครับ <laughs> นี่เลยขึ้นมาจะเป็น โซนแบบ playground แล้วนะ โอ้ เฮ้ยเป็นหลุมเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวมันเป็นยางนั่นแหละวะ
คล้ายๆแทมโพลีนแหละเนาะ
ใช่
อ่าแต่มันเป็นยางให้เด้งดึงโอ้ดูเบลลี่เล่นใหญ่เลย
ดูดูโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยโอ้โหหมุนตะลุยอวกาศ
ใช่ปะ
<laughs> คล้ายๆดูปอเช่หมุนได้ ไม่อ้วกเหรอครับปะปานั่งอย่างนี้ไม่ได้นะมึนๆ โหแต่มันไม่โยกเยกนะมันหมุนเฉยๆนะ กระโดดเลยครับพี่เบม โอ้ยพี่เบมรับน้ำหนักได้นะกลัวทะลุ <laughs> โอ้ยนี่ชิงช้าแบบไหนครับหมอมะ
อ่ะมาอ่ะโอเช่จะขึ้นแล้วอ่ะอ่ะไหวปะ
อ่าอุ้มบอเช่หน่อย โอ้ยที่นั่งใหญ่มากนั่งได้สองสามคนเลยเด็ก
อ่ะนั่งลงนั่งลงนะ
ๆจับไว้นะจับเชือกไว้จับเชือกไว้
จับจับไว้
เดี๋ยวหงายหลัง
หนึ่งสองสาม
โยกแรงหน่อยโยกแรงหน่อยเดี๋ยวเสียว อ๋อ <laughs>
มาแล้ว
โอเค
เบลลี่หลบก่อนลูก อ่าเดี๋ยวพี่บีเอ็มโดน อ่านี่ชิงช้าปกติครับ
ผลักให้หน่อยผลักให้หน่อย
โอเค
อ่าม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 าผลักให้พี่เบมหน่อย
โอเคหนูนั่งก่อนนะ จะยัง
โอ้ <laughs> อะไรเนี่ยน้ำหนักพี่เบมเยอะมาก
หนึ่งจะยังหนึ่งถอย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 เด็กๆถอยหนึ่งสองสาม
พี่เบมชอบเล่นแรงๆต้องแรงกว่านี้ใช่ไหม เดี๋ยวป้าไปผลักให้
เย้
<laughs> แรงพอยัง
โบจะไปจะไปแต่ขาสั่นจะไปจะไป
เบลลี่ไปเลย <laughs> ขาสั่นแล้วเหรอ
ขาสั่นแต่พ่อจะไป
อันนี้มันเป็นบันไดแบบบิดโค้งด้วยนะ
ได้นี่ยากให้เฮียดีกว่า
อ่า เนี่ย
ยากลูกให้เฮียดี
บันไดมันบิดนะครับ
หรือถ้าเอาตรงตาม
ต้องเด็กโตเล่นนะอันเนี้ย
ต้องทำเฮียเช่แบบนั้น
มันจะบิดไปด้วย อ่าพี่เบมไปด่านไปไปให้ครบด่านเลยนะเนี่ย
อันนี้ถือว่าผ่านยัง
นี่มันปีแบบคล้ายๆปีนเขา
อันนี้ผ่านแล้วนะ
ไม่ดิต้องต้องต่อมาเลยครับ ต่อมาถึงโซนนี้เลยปีนเขาตรงนี้
ใช่หรอ
อ่าเล่นต่อเนื่องดิ
ระวังตกนะคะ
นี่ตรงกลางเขามีให้ให้ติ้งติ้งเบ้าใช่ไหม อ่าขอไว้จับเฉยๆใช่ไหมครับ โอ้ชิงช้าใหญ่มากครับ
สนุกไหมลูกอุ้ยเหมือนเรือเลยอ่ะเหมือนเรือเลยอ่ะ
<laughs> ปอเช่กลัว <laughs> เบลลี่ยังไม่กลัวเลยเบลลี่นั่งนิ่งมาก
อ่า
ตัว
อ่าไม่กลัว
แน่ใจ แน่ใจ
ไม่กลัวแต่ทำหน้านิ่งมาก <laughs> นี่ใกล้ๆกันมีสนามเปตองนะให้โยนลูกเปตอง มีนี่ด้วย กระสอบทรายซ้อมมวย อ่าพี่เอ็มโยนเลยครับเป็นบ้าอุ้ยไปแล้ว อุ้ย <laughs> นี่เอาเอาให้ใกล้ใกล้กับนี่นะสีขาวๆฝาหอยเขาไม่มีลูกเล็กๆพี่เบมถอยอ่ะให้น้องวาเช่โยน
โอเคพี่เบียมออกตัก
โยนมา โอ้โห พอเช่กิ้งลงพื้นเลย
เอาพอช่วยถอย
พอเช่ไม่โยนอย่างนั้นลูกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนมันไปไกลโดนคนอื่นด้วยพอเช่ถอยออกนอกสนาม เบลลี่โยนโอ้โห
ใกล้มาก
พอเช่ไม่เข้าสนามลูกเวลามีคนจะโยนนะครับ ลูกเบตองหนักนะเป็นเหล็กหัวแตกเลยใช่ครับ ดูหมาโยนหมาโยน โอ้โหเฮ้ย ไม่ใกล้นะนี่ฝาหอยอยู่นี่สีขาว ไปเดี๋ยวเรามาสำรวจกันต่อเนี่ยตรงนี้เขามีคิดขับด้วยนะ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นสระน้ำแล้วครับของโซนเด็กเล่นได้นะอันนี้ โอ้โหสระน้ำยาวอยู่นะกว้างด้วย นี่พี่เบมเดี๋ยวพี่เบมมาเล่นไหม อ่าแต่วันนี้อาจจะไม่ได้เล่น <laughs> วันเรามาเย็นมากแล้วครับ โหมีเบาะลมยาวมากเลยอ่ะ นี่ตรงนี้เขามีให้เช่าด้วยนะ Water Scooter อ๋อมีหลายราคาเลย นี่ แล้วก็มีนี่ด้วยนะ surfboard สเก็ตบอร์ดใช่ไหม อ่าเนี่ยตรงนี้จะเป็น บาร์นะครับ สั่งเครื่องดื่มสั่งขนมกิน
มอเตอร์ไซค์ด้วย
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรออ๋อหมาม้าอยู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยครับโอ้ยโอ้โหมอเตอร์ไซค์ แบบฮาร์เลย์เลยนะพี่เบมขี่เปล่า <laughs> ดูดิเท่มากเลยอ่ะอ๋อแต่เขามีล้อข้างอยู่ไม่ต้องทรงตัว โอ้มีอยู่สามคัน นี่มีมอเตอร์ไซค์แบบนี้ด้วยนะ เนี่ยเบลลี่นั่งได้ด้วยนะ
แต่นี่น่าจะต้องจ่ายตังค์เสียตังค์นะ
<laughs> ใช่เช่าเช่าครับ อันนี้เช่าราคาเท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้ครึ่งครึ่งชั่วโมงจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคันนี้ครึ่งชั่วโมงสามร้อยบาท
อ๋ออันนี้สามร้อยครึ่งชั่วโมงนะ
ใช่
ส่วนอันนี้สี่ร้อยนะครับ อ่าไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อครับ นี่เราเดินเลยมาอีกหน่อยมีให้ ยืมจักรยานปั่นด้วยนะครับ
ใช่
นี่หยิบได้เลยใช่ไหมครับจักรยาน
ใช่ใช่จักรยานได้เลย
จับได้เลยนะใครถนัดแบบไหนขึ้นได้เลยนะ
อ๋อ
นี่เขาจะมีเลนจักรยานนะครับรอบโรงแรมเลย นี่ขี่ไปรอบโรงแรมเลยนู่นไปถึงนู่นเลยครับ นี่มีจักรยานหลายแบบมากเลยอะ
เฮ้ยมีมี
โหมีคันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเฮ้ยนี่มีมีสองที่นั่งด้วยสามที่นั่งก็มี
อันนี้ขี่แบบยาว
อ่านี่สามที่นั่งเลยครับนู่นคันใน
ช่วยกัน
อ่า
สี่ที่นั่งไอ้สามที่นั่ง
อ่า <laughs> อันนี้อันนี้มันจะนั่งหลังสุดเลยนะอันเนี้ย
ใช่
แต่นั่งไม่ได้ไม่มีเบาะ
นี่
เนี่ยมันจะมีเขาจะทำทางลู่เลนจักรยานอย่างนี้นะครับ อ๋ออ๋อตรงนี้เป็นจุดเริ่มจุดจบก็ต้องมาจบที่นี่นะ
ใช่
นี่ด้านในก็จะมีนี่นะสนามเทนนิสตะกี้ที่พนักงานเขาแจ้งบอกว่ามีสนามเทนนิส นี่แล้วก็มีแป้นบาสด้วยอ๋อแต่มีแป้นแป้นฝั่งเดียวนะให้เล่นฝั่งเดียว โหตรงนี้ก็มีสนามเทนนิสอ๋อแบบ size mini นะอันนี้น่าจะให้เด็กเล่นครับ โอ้ยที่นี่คือเขาแบบกิจกรรมเยอะมากเลยนะ
ใช่กลางแจ้งเยอะนะเนี่ย
อ่าครบมากเลยนะครับ โอ้โหเด็กๆถึงชอบไงขึ้นชื่อว่ามา ชะอำเพชรบุรี
เจอแมงมุมยักษ์อ่ะ
ชะอำเพชรบุรี
เห็นเปล่า
ไหนแมงมุมโอ้โหหนังสือบัลล่มเลย
นี่
นี่มีหม้อน้ำมนต์ด้วยนะ
นี่มีอะไร
โอ้โห มีมีเหมือนแบบว้าว เฮ้ยตกใจเลย เขามีเสียงแล้วก็มีลมเป่าขึ้นมา
ไป
โอ้นี่มันหม้อนะ ของแม่มดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วนี่
นี่ไง
อ๋อ อันนี้ที่ตีที่เปล่า ตีอันนั้นน่ะ
นะเปิดดูนะ
อ๋ออันนี้มันเป็นสนามพัตต์กอล์ฟครับ โอ้โหมีกิจกรรมพัตต์กอล์ฟให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะ แล้วดูหลุมเขาดิ เขาแบบปล่อยออกมาเนี่ยแล้วมันจะตรงกับรูหรือเปล่าไม่รู้ ดูดิมีหลายมากมีเยอะมากเลยอะ
นี่อะไรอ่ะ
ทั่วเลยครับสนามกอล์ฟอะครับหมามะ
อ๋อใช่ที่ค่ะมันมีสิบแปดหลุมใช่ไหม
ใช่เขาบอกมีทั้งหมดสิบแปดหลุมเลยนะแล้วหลุมต่างๆคือแบบ เหมือนแบบตะลุยนะตะลุยด่านเนี่ยมันจะเป็นเนินต่างๆเลยครับ
นี่เป็นหน้าหน้าอะไรหน้ามังกี้เปล่าเนี่ยหน้าอะไร หน้า
นี่เหมือนช้างนะ
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยหน้าใหญ่
ไม่ใช่มันจมูกยาวสั้นจัง
ๆเนี่ยเหมือนเหมือนรูจมูกช้างไงเนี่ยงาเนี่ยงา
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่านั่นตัวช้างเห็นไหมหลังโค้งๆ อันนี้ด่านกระต่ายมั้งเนี่ยมีแครอทเต็มเลย
อ่า
นี่พัดกอล์ฟนะครับ พัดกอล์ฟมาทางนี้นะแล้วขึ้นเนินแล้วก็ให้มาลงหลุม มีคนแคะด้วย สนามคนแคะ
โดนสาปให้เป็นหิน
อ๋อโดนสาปให้เป็นหินใช่ไหมเลยกลายเป็นหินเลย โอ้ยนี่มีสุนัขจิ้งจอกหมาจิ้งจอก นี่เขาจะมากินกระต่ายเขามองกระต่ายอยู่นี่ตรงนี้เป็นด่านวนๆเนี่ยมันต้องพัดขึ้นมาจากทางนู้นนะครับ แล้วลงมาตามท่อลงมาตามทางแล้วลงรู โอ้นี่มีด่านต้นไม้ด้วยนี่ต้นไม้พูดได้ นี่อิฟเน็ตเบ้าพี่เบมอิฟเน็ต อิฟเน็ต อาร์ วี ไง
อ๋อ
ตัวต้นไม้
ฟิตเนส
นี่พัดเข้ารูนี้นะถึงจะไปทะลุรูตรงนี้
ต้นไม้อิมเน็ตต้นไม้
อ่านี่รูตรงนี้แล้วก็ไปลงหลุมนู่นครับ โอ้สิบแปดหลุมนี้เยอะจริงครับ โอ้โหนี่มีนางเงือกด้วย
ภาษาที่อะไร
หอยทอด
ไหน โอ้เขาโดนเหยียบบ้าเนี่ยตายแล้วเนี่ย
ใช่ตายแล้วไป
มดขึ้นเลย นี่มีหลุมนางเงือกด้วย เฮ้ยนี่ดูหลุมนี้แปลกมาก นี่ตีเริ่มจากอันนี้นะต้องตีให้แรงนะครับ เนี่ยพอเข้ารูแล้วมันจะขึ้นตีลังกามาที่รูนู้น อ่าเนี่ยมันจะตีลังกาเข้ามาที่รูนี้ปุ๊บแล้วมันก็มาลงหลุมตรงนี้
ใช่เหรอ
ใช่ครับเนี่ยต้องตีรูนี้เข้าไปให้แรงอ่ะ แล้วมันถึงจะวนขึ้นไป
แล้วก็ลงมาตรงนี้
ใช่
อุ้ยยากนะ
ยากครับอันนี้น่าจะยากต้องใช้ความแรงด้วยต้องแม่นด้วยโหนี่เราเดินมาถึงหลุมในในแล้วนะครับ โหมีเจ้าชายกบ โหยดูมีตรงนี้มีน้ำตก
ไอ้แมงมุม
นี่ตีกอล์ฟเข้ามาหลุมลงหลุมนี้ ไปข้ามสะพานข้ามสะพาน โอ้แมงมุมตัวใหญ่มาก นี่เจ้าชายกบอบอบ น้ำตก โอ้โหนี่หลุมแมงมุม อันนี้เป็นหลุมสุดท้ายเปล่าแมงมุมเนี่ย เนี่ยต้องต้องตีขึ้นเนินนิดนึงไปลงหลุม โอ้ยดูข้างหลังมีสนามฟุตบอลใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ไหนโอ้มียูนิคอร์นอยู่ด้านบนด้วย โหสนามเบอเริ่มเลยครับน้องวิ่งกันไปแล้ว นี่มีเขามีนี่ด้วยนะ อ่าวอลเลย์บอลน่ะ อ๋อแบดใช่ไหมแต่วอลเลย์บอลก็ได้มึง นี่ได้ทั้งแบดได้ทั้งวอลเลย์บอลแล้วก็นี่สนามฟุตบอล
เอาเอาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
อ่า อ่ะไปที่เตะเลยค่ะ
เตะเตะ <laughs> ลูกบอลอันนี้จะหนักหน่อยนะ
อ่า
อ่ามันจะไม่เหมือนลูกบอลตะกี้ลูกบอลตะกี้มันคล้ายๆลูกบอลชายหาด
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่บาสไม่ใช่บาส <laughs> เตะครับเตะเตะ โอ้
เหรอ
ไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งครับผม สองหนึ่งครับผม สามสอง สามหนึ่งดิ สี่หนึ่งครับผม สี่หนึ่งนะ ห้าสองครับ
นี่เราเดินเข้ามาด้านในนี่จะมี สนามหมากรุกอีกนะ โอ้โหสนามหมากรุกยักษ์ นี่ตรงนี้เป็นที่ให้ทานอาหารเช้าใช่ไหมครับหม่ามะ
ใช่
อ่าแล้วก็
ใช่
ตอนเย็นก็มีนี่ด้วยนะหมูกระทะ อ่าให้ทานหมูกระทะได้ด้วยอันนี้ก็เป็นอาหารเช้า นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปริมริมทะเลกันแล้วครับไปดูทะเลกันหน่อย นี่เราเดินมาถึงชายหาดแล้ว แต่ว่าไม่สามารถเล่นน้ำทะเลได้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ทะเลลึกครับเขาจะกันกำแพงไว้แต่เขาก็มีทำชายหาดขึ้นมาให้อยู่นะให้น้องๆได้มาขุดทรายเล่นกัน
ได้ได้
แต่จะเล่นน้ำไม่ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูทะเลกันหน่อย เนี่ยเขาจะมีบาร์ด้วยนะ นี่ เนี่ยด้านนี้ก็มีอันนี้ครับ สระน้ำ อันนั้นน่าจะให้ผู้ใหญ่เล่นอย่างเดียวเหมือนกัน นู่นทะเลกว้างใหญ่ นี่เรามาถึงทะเลกันแล้ว เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นทะเลมันจะลึกนะครับเพราะว่า น้ำทะเลมันหนุนขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แต่ก่อนอ่ะเขาบอกว่าจริงๆก็เป็นชายหาดแหละ
ใช่
เล่นน้ำทะเลได้แต่ทีเนี้ยทะเลมันกัดเซาะขึ้นมาเรื่อยๆเขาเลยทำกำแพงยกสูงขึ้นมาเลย เนี่ยแล้วทะเลมันลึกแล้วไง นั่นแหละ นี่ประเทศตรงเนี้ยเล่นชายหาดได้นิดนึง อ๋อเขามีเวิ้งให้เล่นได้อยู่นะ อ๋อนี่มีมีบันไดทางลงอยู่ครับ อ่าเนี่ยมีเวิ้งนิดนึงให้เล่นนะ ให้ขุดทรายเล่นได้นี่ อ่าแต่อย่าลงไปลึกนะครับน้ำมันลึกเฮ้ยตะกี้ป๊าเห็นปลากระโดดด้วย อ่านี่เราสำรวจโรงแรมเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ นี่ให้น้องๆมาพักดื่มน้ำโอ้โหปอเช่กินน้ำส้มหมดแล้วอะ
ยังไม่หมด
หิวน้ำมากปอเช่ร้อนมาก นี่เรา ดื่มมันอยู่ที่นี่ริมชายหาด อ่าตรงนี้เรามานี่นะ Welcome Drink at Beach Society นะครับนี่ของโซโซฟิเทลหัวหินนะครับ